วันนี้ผมมากินข้าวเที่ยงครับ มากิน ข้าวเที่ยง แต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้ว ผมได้สั่ง ข้าวไก่ย่างครับ เรามาดูกันครับว่าไก่ย่างที่นี่อร่อยหรือเปล่าและเป็นสีอะไรติดตามกันนะครับ
นี่ลุงเขาย่างไก่ให้ผมโดยเฉพาะเลย ย่างให้ผมคนเดียว เพราะว่าผมมาตอนเที่ยงจริงๆแล้วเขาจะขายดีช่วงเย็นนั่นเอง
ไก่ย่างเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะกินว่าเป็นรู้สึกยังไง นอกจากเขาให้ไก่ย่างแล้วเขายังให้พวกผักด้วย นี่เป็นไก่ย่างนะครับ แล้วก็ที่นี่เขาจะกินด้วยมือ เดี๋ยวผมจะต้องไปล้างมือก่อน
เป็นไงบ้างครับ น่าทานไหม โอ้โห แล้วจานเขาก็เป็นจานใบตอง แล้วไก่ก็เป็นไก่สีเหลือง กินแล้วแบบโอ้โห อร่อย ผมจะเทน้ำพริกลงไปนะครับ น้ำพริกของเขาก็เป็นน้ำพริกกะปิ
เป็นน้ำพริกนะครับ
แล้วผสมกับพริก
ที่รู้สึกว่ามันรสชาติ
ได้อย่างลงตัว ผมกินแล้วอร่อยมาก ไม่ได้หิว ไม่ได้อะไรเลย แต่ผมกินเพราะว่ามันอร่อยจริงๆครับ แล้วดูหนังดิ จะบอกว่าไก่เนี่ยร้อนมากผมจะจับเต็มๆไม่ได้เพราะว่ามันร้อน
ไก่เขาเป็นสีเหลืองนะครับแล้วไก่ร้อนเลย อร่อยสุด
เอาเข้าปากเลย อร่อยสุดๆเลยครับ ร้านนี้เป็นร้านหน้าปากซอยเข้าไปที่ออฟฟิศที่ผมทำงานนะครับ วันนี้ผมได้พา กัปตันมาหาหมอ แล้วผมก็ต้องเฝ้าแกที่ออฟฟิศนั่นเอง
อร่อยมาก
ผมกินไก่ย่างอร่อยมากเลยครับ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมากินได้นะครับ ร้านก็อยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ เกาะบังกาบริตุง
กะปิ ผสมกับพริก
อร่อยมากเลยครับ บอกเลย แนะนำจริงๆเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังปั้นพอร์ตคริปโตเคอเรนซีนะครับ ผมเน้นไปที่ Copy Trade นะครับ เพราะว่าผม
ไปลงไป หอมๆ
กำลังฝึกการดูกราฟ ผมเริ่มดูกราฟเป็นแล้ว แล้วก็ใช้ Indicator EMA นั่นเอง มันดูง่าย แต่ผมก็ยังทำกำไรได้ไม่เยอะ แต่กำไรส่วนใหญ่จะมาจากการ Copy Trade นะครับ มันก็โอเค เราก็แค่พยายามคัดเลือก Master Trader ที่เขาเทรดเก่งๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็คอยมาคัดใช้เวลาเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือน ใครที่มี win rate สูง แต่เขาไม่ cut loss มันก็ไม่น่าสนใจ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าผมคัด Master Trader ยังไงก็ติดตามได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีคนเม้น เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคัดเลือกนะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันหาเงินได้ไม่ยาก ที่สำคัญคือเงินทุนนะครับ คุณก็ทำงานประจำอยู่แล้วเงินทุนไม่น่าจะหาได้ยากนะครับ เริ่มจากเล็กๆก่อน นี่ก็เป็นชาดำเย็นนะครับ เป็นชาดำเย็นแต่ไม่ใช่โอเลี้ยง กินแล้วอร่อยดีผมชอบกินนะครับ มันจะมีน้ำตาลอยู่ข้างด้านล่าง คุณต้องคนๆ ไม่งั้นมันจะไม่หวานเลย อิ่มมาก ตอนนี้ผมก็กินจนหมด เหลือแต่กระดูก ผมแทะกระดูก บางคนก็อาจจะกินจนเกลี้ยง แต่ผมขี้เกียจกินแล้ว เอาแค่นี้ก็พอ ผมกินกับมือนะครับ เพราะที่นี่เขานิยมกินกับมือ นี่ไงผมก็ดื่มน้ำก่อนแล้วกันกระหายบอกว่ามื้อนี้อร่อยสุดๆเลยครับ สำหรับใครชอบก็ลองหาทานดูครับผม